พี่หลิวก็ดูแลเรา
แล้วถ้าแม่จ๋าตายอ่ะ ดีป่ะ
ดีไม่เอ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  ไม่เอ
แบมเราอยากให้แม่จ๋าตายป่ะ
ไม่
ไม่เหรอ
หนูอยากให้อายไม่
เพราะอะไรอะลูกไหนมาบอกพ่อดิ
เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อแม่จ๋ากลัวหนู
เผื่อแม่จ๋าโกรธหนู ถ้าตายไปก็ไม่ได้เจอหน้ากันเนี่ยนะ ก็ดีเหรอ เอาไหม ให้ย่าตายไปเลยตรงนี้เดี๋ยวพ่อเชนเอามีดไปแทงย่า เอาป่ะ นะไผ่บอกได้อ่ะพี่ติ ต้นไผ่บอกได้อ่ะ
ไม่ได้ไม่เอา
ฮะ ยังไงนะพ่อไม่เข้าใจ คืนนี้ไผ่ก็ไม่ได้นอนกับย่าดิถ้าเกิดย่าตายอ่ะ ใช่ป่ะ เอาไง เอาไง เอาไงให้ย่าตายว่าไผ่มาบอกพ่อดิ ไผ่เดินมาบอกพ่อดิ เดินมาบอกพ่อดิเอาไง เอาไงให้ตายป่ะ
ไม่ให้แล้ว
ไม่ให้แล้ว ทำไมอ่ะ ไม่อยากให้ตายละ ทำไมอ่ะ
ไม่อยากให้แล้ว
ทำไมอ่ะ
ไม่ชอบให้อายแล้ว
เอาก็เมื่อกี้บอกให้ตายอยู่อ่ะ
พี่แค่นั้นให้อยู่นะ
ฮะ
พี่แค่นั้นให้อยู่
โอเคไผ่ไม่ให้ตายแล้วพี่ติไม่ต้องร้องให้ โอเคนะ ไม่ให้ตายแล้วนะ แบมป่ะแบมให้ย่าตายป่ะ ไม่ให้ไผ่อ่ะ
ไม่ให้แล้ว
ไม่ให้แล้ว กลัวไม่มีใครนอนด้วยสิ ตูด
ผมไม่อยากนอนในห้องเพราะยังฝันร้าย
แล้วไม่เดี๋ยวฝันร้ายอ๋อที่ไม่นอนกับพ่อเชนเนี่ยเพราะกลัวฝันร้าย เหรอ ถึงว่าไม่ยอมนอนกับพ่อ อย่างนี้นี่เอง แต่อะไร แต่อะไร
ไม่อยากให้แม่จ๋าอายอ่ะ
ไม่ให้ตายละ
แต่แม่จ๋าก็จะอายอ่ะ
เฮ้ย ถ้าไม่ให้ตายก็ไม่ตาย
แม่จ๋าแก่แม่จ๋าคนแต่สองคนนี้เอาสองคนนี้เอาอันไอแล้วหนูจะเอากระดาษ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 ตายิน หนูเอาก้อน
ฮะ
หนูเอาก้อน
ฮะ
หนูเอาก้อน
ฮะอะไรนะ
หนูเอาก้อน
อ๋อหนูเอาค้อนเหรอ
ยินนาดาปะปะ
แต่จริง
อันไอ เอากระดาษ พี่แกน่ะเอาพี่น่ะเอาไอ เอาอาบอ่ะไม่เป็นไร นี่แค่อย่างนั้นไม่แคนอย่างนั้นไม่แคนแพ้นะ ไหมเอาไปออกไป บอกว่าผมจะเอากระดาษ ยานยินนันดาบาเปล่ายินนี่แคนเอาอันไอนายก็เอาอันไอ ยานยินเอาเปล่ายิน สู้ เอ้ยเอ้ยต้องใส่แล้วเอาใหม่มั่ว
ไอ้แสบ
มั่วแล้วมั่วแล้ว โอ้ใส่ ใส่มั่ว
เด็กขี้โกง
พี่โอม
โคตรฉลาดเลย
โอ้โห
หมอยคนอื่นก็ออกกรรไกรแล้วตัวเองบอกจะออกกระดาษที่ไหนได้ตัวเองออกค้อนเลย
เอาออกไอ
แสบจริงๆ
ขอบตรงนี้